สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ หก เมษายน วันนี้พามาดูที่ Time Frame Daily นะจ๊ะ มุมมองโดยรวมจะคล้ายๆเมื่อวานเนาะ คือราคาเข้าใกล้ resistance สำคัญตรง หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดสามหก แล้วก็ red dot มานะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ ถึงแม้ว่าเทรนด์จะเป็นขาลง แต่สัญญาณเทรนด์ จี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงซื้อนะคะ เริ่มก่อตัวมาใกล้เต็มใน time frame นี้นะคะ แล้วก็แรงขายไม่มีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการ test หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ของเขายังมีค่อนข้างสูงเนาะ และทุกคนจะเห็นว่าแนวรั้วข้างบนนะคะ มันจะอยู่ในระยะใกล้เคียงกันกับ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหกสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งภาพรวมของมันก็ระยะแถวนี้จะเป็นแนวต้านสำคัญของ time frame นี้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปเช็คที่ เอส สี่ ที่ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานเราก็มองหาแนวรับสำคัญของ time frame เอส สี่ เนาะ แล้วก็มองว่าถ้าราคาปีนขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้หรือเปิดแท่งเหนือ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อนะ แล้วก็มองว่าเป็นลักษณะของ sideway ดันขึ้น มันก็ sideway ดันขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ถึงแนวต้านใหญ่สำคัญ เพราะฉะนั้นโอกาสถึงแนวต้านใหญ่ของเขามีไหม เดี๋ยวมาเช็คกันนะจ๊ะ โอเค เทรนด์ของเขานะคะ turn เป็นขาขึ้นแล้ว แต่ว่าเป็นแบบ turn ขึ้นมาเล็กๆนะจ๊ะ แต่สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ ตอนนี้บ่งชี้ว่าแรงซื้อที่ก่อตัวมาเยอะเมื่อช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงตอนนี้เริ่มพักตัวนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นก่อตัวมาน้อยๆนะจ๊ะ ก็คือแบบมีการ bounce ราคา back บ้างเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่ได้เต็มที่เพราะว่ามันแค่ก่อตัวแรงขายมาน้อยๆนะคะ เหมือนเป็นลักษณะอาการของการปรับตัวขึ้นไประดับหนึ่งใน time frame ย่อยแล้วเทขายทำกำไรฝั่ง buy ลงมาทำให้ราคากระชากประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค แล้วภาพรวมของเขาเป็นยังไง ภาพรวมคือเขายังขึ้นไม่สุดนะ โอกาสในการ test ของเขาก็มีค่อนข้างสูงนะคะ เลเวลถัดไปที่มันจะ test ก็คือแนวนี้แหละ หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดสามหก นะคะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไป test ข้างบนได้ ควรจะมองว่าให้ดูแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปที่มันกำลังเคาน์ดาวน์อยู่ประมาณ ห้าสิบ นาทีเนี่ย ปิดแท่งนี้แล้วเปิดแท่งใหม่แล้วยังมีโอกาสที่จะเปิดแท่งเหนือ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้นะคะ ถ้าเปิดแท่งเหนือแนวนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test แนว หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดสามหก ได้ค่อนข้างสูง แล้วก็วันนี้ระยะสวิงก็สุดให้ที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะ เพราะฉะนั้น หนึ่งเจ็ดสี่ห้า เนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าเราเห็นกรอบมันมาตั้งแต่ time frame Daily กับ Weekly แล้วนั่นเองนะจ๊ะ แต่ Overbought Oversold ของมันยังไม่สุดนะจ๊ะ แม้ว่าระยะนี้จะเป็น แนว resistance สำคัญ แต่ถ้าเราดูความ over ของมันเนาะ สูงสุดของสีเหลืองมันอยู่ตรงตรงเหนือ resistance นี้สำคัญอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะสร้าง balance นะ มันควรจะขึ้นสูง ในกรณีที่มันจะสร้าง balance ฝั่งขาขึ้น มันควรจะปรับตัวขึ้นสูงเหนือ หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดสามหก ได้นั่นเอง แต่ว่าระยะสวิงคือให้วัดให้แค่นี้ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาแนวปลอดภัยไว้ก่อนก็คือเท่ากันในการ buy ของคุณก็พิจารณาเก็บแถวนี้ก็พอนะจ๊ะ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค แล้วทีนี้มาดู support สำคัญ support สำคัญจริงๆแล้วเมื่อวานเราก็มองว่าถ้ามันไม่หลุด หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง นะคะ ราคาก็มีโอกาสขึ้นต่อใช่ไหม มันก็เลยสร้าง หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง กลายเป็นแนวรับสำคัญของ time frame สี่ชั่วโมงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เห็นแนวรับสำคัญของ time frame นี้แล้วนะ แล้วระยะสวิงด้านล่างวันนี้ อ่า indicator ก็วัดให้ วันนี้ระยะสวิงค่อนข้างแคบนะคะ ก็คือเหมือนราคาจะปรับตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะไม่กว้าง ถ้าการสวิงของมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนั่นเองนะคะ หมายจากราคาปัจจุบันถึงระยะสวิงด้านล่างสุดคือที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนั้นนะคะ สุดระยะสวิงด้านล่างคือมันวัดให้ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าจุดศูนย์หนึ่ง นะจ๊ะ แต่ support ถัดมาของเขาก็จะอยู่แถวแถว หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็ support ข้างล่างสุดเลยนั่นคือ หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งหกเจ็ดหก นะคะ แถวแถวนั้น โอเค ภาพรวมก็ยังมองว่าฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ราคานะคะ ขึ้นมายืนเหนือเส้น moving average สองร้อย นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะแท่งสี่ชั่วโมง แล้วตอนนี้ยืนประมาณ หนึ่ง สอง สาม แท่งแล้ว แต่แท่งนี้คือกระชากลงมาเพราะราคานักลงทุนเทขายทำกำไรฝั่งขาขึ้นเนาะ มันก็เลยกระชากนะคะ แต่ถ้าจบแท่งนี้แล้วยังยืนเหนือเส้น สองร้อย หรือเหนือ resistance นี้นะคะ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยก็อาจจะอยากไปให้สุดมากกว่านี้ได้นั่นเอง คือยังไปได้นะจ๊ะ ยังไม่โอเวอร์ทางฝั่งขาขึ้นนั่นเอง โอเค มาดู เอช หนึ่ง กัน ที่ เอช หนึ่ง ตอนนี้ราคาก็ติดอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเทรนนั้น turn เป็นขาขึ้นแล้ว ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงซื้อมันพักตัว แรงขายก็ไม่มีนะ มันก็เลยติดอยู่ในกรอบนี้นะคะ ระหว่าง support ที่ support ย่อยของ time frame นี้นะคะ คือ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดจุดหกสอง กับ resistance ย่อยที่ หนึ่งเจ็ดสามแปดจุดห้าสาม นะ แล้วทุกคนจะสังเกตว่าตอนนี้มันยืนอยู่เหนือรั้วสีเขียวแล้วจริงๆมีมีอ่า blue dot มาแล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นการลงของราคาจะเริ่มชะลอแล้วนะ ก็คือแรงขายมันมันค่อนข้างหมดนะ เพราะฉะนั้นโอกาสจะดันขึ้นก็ยังมีอยู่นั่นเอง Overbought Oversold ก็ยังไม่ over ทางฝั่งขาขึ้นนะคะ มีโอกาสขึ้นต่อให้สุดได้อยู่ทีเดียว โอเค มาดู สามสิบ สามสิบ ก็เทรนขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ ราคาแท่งค่ะก็อยู่เหนือรั้วนะ ก็จะลักษณะคล้ายๆที่ เอช หนึ่ง เลย แต่ว่า เขามีสัญญาณ over แล้วนะ แต่ว่าถ้าไม่มีแรงขายก็ อาจจะคือตอนนี้มันปีนขึ้นไปเหนือ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะคะ ซึ่งมันเป็นแนวต้านก่อนหน้านี้ แต่มันเหนือขึ้นไปแล้ว มันจะ turn มาเป็น support นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่หลุดแนวนี้ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนั่นเองนะจ๊ะ แต่ถ้ามันหลุดแนวนี้เมื่อไหร่ลงมานะ หลุดลงมานะ แนวถัดไปที่มันอาจจะมีโอกาสลงมา test ก่อนขึ้นไปใหม่ได้ก็คือในกรณีที่มันหลุด หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด แล้วลงมา test หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะ ลักษณะว่ามันจะสัมพันธ์กันกับเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะคะ ก็คือหาจุดเด้ง ถ้าในเคสที่มันอยากจะ แรงขายฟื้นบ้างใน time frame ย่อย แต่ตอนนี้นะปัจจุบันคือไม่มีเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่ โอเค แล้วก็ Blue Dot ก็มาด้วย มันค่อนข้างที่จะ ทำให้ราคาชะลอตัวในการลง แล้วก็ถ้าแรงซื้อฟื้นมันจะดันขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ สิบห้า สิบห้า เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ก็ลงมาทดสอบเส้น สองร้อย พอดีเนาะ ก็สัมพันธ์กันกับมาติดที่แนว support ใหม่ ก็คือใกล้เคียงกันกับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เพราะฉะนั้นมุมมองภาพรวมคือฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบนะคะ ขอขึ้นให้สุดอยู่ทีเดียว แล้วก็ตามที่บอกนะคะ เงื่อนไขของเขาในการไปต่อคือ เราดูแท่งถัดไปก็ได้ ยังเหนือเส้น สองร้อย หรือปีนเหนือ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ก็มีโอกาส test หนึ่งเจ็ดสี่ห้า มองแค่นี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นให้ระมัดระวังนะคะ กลัวจะเทขายอีกรอบเหมือนตอนเมื่อเมื่อช่วง บ่ายสองบ่ายสามเนาะที่แบบขึ้นไปแรงๆ แล้วก็ เทลงมา <laughs> เพราะว่าเขาก็เก็บกำไรฝั่งขาขึ้นไง มันก็เทได้นะจ๊ะ ระวังกันด้วย แล้วก็แนวระยะสวิงกับ support ด้านล่างเราก็บอกไปแล้วนะจ๊ะ โอเค แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดนะ เพราะว่าข่าวในตารางก็มีข่าวหลายข่าวที่เกี่ยวกับดอลลาร์อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ